สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมค่ะ เป็นขนมอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่ทำออกมาแล้วดูน่าทานนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ เป็นไส้คัสตาร์ดนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นแป้ง phyllo ค่ะ เป็นขนมที่ทำง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ วิธีการทำและส่วนผสมก็มีไม่มากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วัตถุดิบในการทำกันก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมไข่แดงนะคะ มาม่าจะใช้เป็นไข่แดงเบอร์2ค่ะ อยู่ที่4ฟอง แล้วก็น้ำตาลทราย 70 กรัมค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบหวานสามารถเพิ่มเติมลงไปได้นะคะ ตัวส่วนของไข่แดงถ้าหากเพื่อนๆใช้เป็นไข่แดงเบอร์ใหญ่นะคะ ก็สามารถลดลงได้เป็น3ฟองค่ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะเติมกลิ่นวานิลาลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆเตรียมนมค่ะ มาม่าจะใช้เป็นนมรสจืดนะคะ อยู่ที่ 300 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นใส่แป้งข้าวโพดค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ 20 กรัม หรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้แป้งละลายดีค่ะ คนผสมได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟกันค่ะ มาม่าจะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ ให้เพื่อนๆหมั่นคนไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมของแป้งนะคะพอผสมนะคะ จนข้นเหนียวได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำลงนะคะ พอลงจากเตาแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆคนจนส่วนผสมเริ่มเย็นลงค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นสักประมาณ 20 นาทีนะคะ ในระหว่างรอก็ให้เพื่อนๆเตรียมถุงบีบค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นถุงร้อนก็ได้นะคะ จากนั้นพอส่วนผสมของเราเย็นตัวลงแล้วก็ให้เพื่อนๆนำมาคนผสมอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ตักใส่ถุงบีบเตรียมเอาไว้ค่ะ จากนั้นมัดปากถุงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะไปทำในขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมแป้ง phyllo นะคะ 1 ม้วนแบบนี้ค่ะ คลี่ออกมานะคะ ตัวแผ่นแป้ง phyllo เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อยู่ในโซนช่องแช่แข็งค่ะ คลี่ออกมาเป็นแผ่นๆนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำคัสตาร์ดที่เราทำเอาไว้หยอดลงไปค่ะ เราจะห่อด้วยแป้ง phyllo 2 ชั้นค่ะ 2 แผ่นนะคะ แล้วก็ม้วนๆค่ะ ไปได้สักครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะรวบๆเอาค่ะ เหมือนกระดาษเลยนะคะ รวบๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบแนวแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้เพื่อนๆนำไปใส่ภาชนะเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นมาม่าจะมาทำให้ดูแบบเร็วๆอีก1แผ่นนะคะ นำใส่ภาชนะอบค่ะ เรียงๆลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ซ้อนๆกันค่ะ แล้วให้เพื่อนๆเตรียมเนยเค็มละลายค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ประมาณ 56 กรัมนะคะ ทาลงไปก่อนค่ะ พอทาจนทั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเนยที่เหลือก็ให้เพื่อนๆเทลงไปได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปอบกันนะคะ มาม่าจะนำไปอบรอบแรกอยู่ที่ 250 องศาประมาณ 30 นาทีค่ะ ในระหว่างรอก็ให้เพื่อนๆเตรียมนมประมาณ 50 มิลลิลิตรค่ะ แล้วใส่ไข่ไก่ลงไป 1 ฟองนะคะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้มีกลิ่นหอมๆนะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมซินนามอนลงไปได้นะคะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ พอขนมของเรานะคะ อบเสร็จเรียบร้อยมาในขั้นตอนแรกก็จะเริ่มกรอบขึ้นมาค่ะ สีได้ประมาณนี้ก็ให้เพื่อนๆนำนมกับไข่ที่เราผสมเอาไว้ค่ะ เทราดลงไปนะคะ ให้ทั่วๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปอบต่ออีกรอบนึงค่ะ ใช้ไฟเหมือนเดิม 250 องศานะคะ อยู่ที่ประมาณ 30-50 นาทีค่ะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาก็จะได้ประมาณนี้ดูสีสวย แล้วก็กรอบน่าทานมากๆเลยนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆเตรียมน้ำผึ้งหรือว่าน้ำเชื่อมก็ได้ค่ะ นำมาหยอดลงไปหรือว่าราดลงไปนะคะ ให้เพื่อนๆกะปริมาณเอานะคะ ชอบหวานมากก็ใส่มาก ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยค่ะ แต่ในตัวของคัสตาร์ดที่มาม่าทำนะคะ รสชาติจะไม่หวานจัดนะคะ กำลังดีค่ะ เพราะว่าเผื่อในส่วนผสมของน้ำผึ้งอยู่แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะมาโรยด้วยซีเรียลนะคะ มาม่ามีแต่ซีเรียลค่ะ เป็นกรอบๆนะคะ ผสมกับผลไม้แห้งค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นพิทาชิโอแห้งนะคะ เป็นแบบป่นๆค่ะ หรือว่าถั่วอะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆชอบ สามารถโรยลงไปได้เลยค่ะ แค่นี้ขนมของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานกันแล้วค่ะ ดูเป็นขนมที่น่ากินมากๆเลยนะคะ ตัวขนมนะคะเขาก็จะกรอบๆนะคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นคัสตาร์ดครีมนุ่มๆหอมๆมันๆค่ะ แล้วก็จะมีความหวานนะคะ จากด้านนอกที่เพื่อนๆใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ แล้วก็ความกรุบกรอบนะคะ จากถั่วหรือว่าซีเรียลที่เพื่อนๆใส่ด้วยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจหรือชอบนะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามมาม่ากันได้ค่ะ ถ้าหากถูกใจนะคะ มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ